เรื่องราวเกี่ยวกับการรู้วาระจิต รู้ความคิดคน เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ผู้ศรัทธาในพระป่าสายหลวงปู่มั่น ไม่เคยปฏิเสธครับ ว่ามันไม่มีจริง และเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ หลวงพ่อพุธ ท่านได้เจอเรื่องอัศจรรย์นี้ถึง2 ครั้ง ในเวลาที่ไม่ห่างกัน ซึ่งผู้ที่รู้วาระจิตของท่านก็คือหลวงปู่เทศ แห่งวัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคายครับ คือมีครั้งหนึ่ง หลวงพ่อพุธ ฐานิโย แห่งวัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ท่านได้ไปกราบหลวงปู่เทศ โดยตั้งใจจะไปถามว่า สมาธิในฌานกับสมาธิในอริยมรรคมันต่างกันอย่างไร พอหลวงพ่อพุธกราบหลวงปู่เทศเสร็จ แต่ยังไม่ได้ถามอะไรเลย หลวงปู่เทศก็พูดขึ้นว่า เจ้าคุณมาแล้ว ดีแล้ว จะพูดอะไรให้ฟัง ที่หลวงปู่เทศเรียกหลวงพ่อพุธว่าเจ้าคุณ ก็เพราะว่าหลวงพ่อพุธได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ที่พระชินวงศาจารย์ตั้งแต่ปี 2512 พระภาวนาพิสารเถระ เมื่อปี 2527 และพระราชสังวรญาณเมื่อปี 2535 เสร็จแล้วหลวงปู่เทศก็พูดต่อไปว่า สมาธิในฌานมันโง่ สมาธิในอริยมรรคมันฉลาด สมาธิในฌานจิตสงบแล้วมันว่างละเอียดลงไป จนกระทั่งร่างกายตัวตนหาย ยังเหลือแต่จิตดวงเดียว สว่างไสว แต่มันไม่มีความรู้ แต่สมาธิในอริยมรรคพอจิตสงบแล้ว ความรู้มันผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา อย่างกับน้ำพุ พอมันดำเนินไปสุดช่วงมัน จิตมันจะหยุดนิ่งกักลงไป ร่างกายตัวตนหาย จิตสว่างไสว กิเลสทั้งหลายมันจะมาวนอยู่รอบจิต พอมันมาถึงความสว่างของจิตแล้ว มันจะตกไปตกไป เหมือนแมลงบินเข้ากองไฟ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น หลวงพ่อพุธก็เลยถามหลวงปู่เทศว่า หลวงพ่อรู้วาระจิตหรือครับ ผมตั้งใจจะถามปัญหานี้ ยังไม่ได้ถาม หลวงพ่อก็พูดขึ้นก่อน ซึ่งเมื่อก่อนหลวงพ่อพุธจะเรียกหลวงปู่เทศว่าหลวงพ่อ หลวงปู่เทศท่านก็ยิ้ม หลวงพ่อพุธก็สงสัย อยากจะพิสูจน์ให้มันชัดเจนไปเลย ท่านก็นึกในใจขึ้นมาว่า อยากจะได้นาฬิกาเก่าๆของหลวงปู่เทศไปไว้เป็นที่ระลึกสักเรือนหนึ่ง พอคิดดังนั้นเสร็จ หลวงปู่เทสก์ ก็บอกให้พระอุปถากของท่านว่าพระ ไปหยิบนาฬิกาเก่าๆมาให้หน่อย จากนั้น ท่านก็ยื่นใส่มือหลวงพ่อพุธ พร้อมกับเอ่ยว่าเอานี่ เอาไปไว้เป็นที่ระลึก นาฬิกาเรือนนี้ผมใช้มากว่า30 ปี เดี๋ยวนี้มันยังใช้ได้ดีอยู่ ในที่สุดหลวงพ่อพุธก็หมดความสงสัยในความอัศจรรย์ที่หลวงปู่เทสก์ รู้วาระจิตของท่าน ท่านจึงรับนาฬิกาเรือนนั้น และเก็บมันไว้เป็นที่ระลึกและใช้ตลอดมา